ผักบุ้งก็ของเราเองนะคะ เจอแต่ผักชีก็ของที่บ้าน มีที่ต้องเสียสตังค์ก็เป็นพวกเต้าหู้นะคะ พวกเต้าหู้ ลูกชิ้น ใช้มือนะคะ เพราะว่าทำทานเองนะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ ถ้าเราขายเราก็ต้องใช้ช้อน หรือกระบวยที่ตักน้ำซุปนะคะ พี่อ้อยทำทานที่บ้าน อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเจนะคะ ลูกชิ้นปลาเจ วันนี้จะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ถ้ามังสวิรัตินะคะ ก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าทำเป็นเจ ก็แค่ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะคะ ก็เป็นเจแล้วเนาะ เดี๋ยวจะบอก เอ๊ะ ทำไมพี่อ้อยใช้มือ จริงๆแล้ว มือเราอะสะอาดกว่า <laughs> มือคนอื่นนะคะ พี่อ้อยใช้น้ำเย็นตาโฟสำเร็จนะคะ จะเป็นของตราม้าบินนะคะ อันนี้พี่อ้อยสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อใน Shopee เนาะ หาที่อร่อยหายากนะคะ น้ำเย็นตาโฟ น้ำปรุงนะ อันนี้เขาจะออกหวานไปนิดนึง ถ้าพี่อ้อยทานพี่อ้อยจะใส่ได้แค่นิดเดียวนะคะ เพราะเขาออกหวาน เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน เย็นตาโฟมังสวิรัติ มังสวิรัตินะคะ ถ้าเจไม่ใส่กระเทียม คนทานเจก็ทำได้นะคะ ทำแบบพี่อ้อยนี้เลยนะคะ แล้วก็แค่ไม่ใส่กระเทียมนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็วางคลิปของหลานนะคะ ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ